นี่ข้าวเหนียวแกงปลาก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ กล่องบักใหญ่ มาซดน้ำแกงปลานำเด้อจ้ะ เพื่อนท่านใดเข้ามาก็ซอยกดติดตามให้เด้อจ้ะ ป้าวันกับตามไป กดให้ทุกคน ป้าวันขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวทั่วโลกจ้ะ วันนี้ป้าวันสิพามาแกงปลาพี่น้อง เนื้อปลา เป็นปลาสวายพี่น้อง อันนี้ ปลาสวายแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ แซ่บเด้พี่น้อง แต่เนื้อ บ่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวหยัง ป้าวันสิแกงใส่ผักชี ผักชีลาวกับผักบัวเนี่ยเนาะ แล้วก็มีสามเกลอเฮา กระเทียม หอมแดง พริก ตะไคร้ สี่เกลอ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ วันนี้วันใส่สี่เกลอไป ฝนตกพี่น้องเอ้ย เกลือ ใส่เป็นเกลือเม็ด ฝนตกหลายมื้อเลย แต่หากบ่แม่แฮง บ่ลินๆนี่ล่ะ โอ้ย ปลาขึ้นก็ขึ้นที่แบบน้ำเหนือมาได้ น้ำมาจากเหนือพุ้น น้ำแดงๆนั่น มาถึงอ่างทองเลย โอ้ย ปลาเขาเจ้าเอาเป็นชูรสอันนี้ ได้เป็น 100 200 โล แต่ละคนนี่ ปลากับปลาที่แบบพี่น้องไว้เกลื่อนกลาดอยู่ อันนี้ปลาป้าวันบ่ได้ซื้อ ปลา 5 โลนี่ โต 5 โล ปลาตัวนี้นะ เพิ่นเอามาให้ซื่อๆ ไข่กับไข่ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ไข่มันก็เกือบโลพุ้นละ หม้อเดือดเฮาจั่งเอาปลาใส่บาดนี้ หม้อเดือดดีขนาด ใส่ปลาร้าลงไป ปลาร้าอันนี้นัวคัก ใส่หยังกินก็แซ่บ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย อันนี้ก็ได้ เป็นปลาหลายเนาะ ขายบ่ออก เพิ่นเอามาให้ มาให้ซื้อจักบาทปลาตัวนี้นะ ตอนนี้ใส่ปลาไป เอามาให้เรื่อยละเจ้านี่นะ ได้ปลามาก็ เอามาให้ 4-5 โลเทื่อละ โอ้ยให้ป้าวันซื้อป้าวันบอกเอา ป้าวันบอก บ่อยากแหละ เบื่อ อันนี้แกง ยายเพิ่นสิกิน โอ้น่ากินมากพี่น้องเอ้ย อาดหม้อเดือดขนาดพี่น้องเอ้ย เดือดดีขนาด <coughs> หอมสมุนไพรมากๆ น่ากินมากๆ บัดนี้ใส่ใบมะกรูดไป เพิ่มความหอม น้องกับป้าวันบ่ได้ลงคลิป3 มื้อ 4 มื้อแล้ว อย่าลืมป้าวันเด้อจ้ะเห็นป้าวันอยู่ไสกะ เขามาทักมาทายเนี่ย ป้าวันขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รู้จักกันที่เป็นเพื่อนกัน จนกว่าปีกว่าแล้ว เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ที่ตามๆกันมากะ เพื่อนเก่าก็คือกัน ป้าวันก็เบิ่งคู่ให้ เพื่อนเก่านะตามๆกันมาน่ะเบิ่งคู่ให้แต่ว่าบ่ได้เว้าบ่ได้บอกนะ น่ากินมากๆ นี่ก็ลงคลิปแน่บ่ลงคลิปแน่ล่ะป้าวันกะ มื้อใดมื้อนี้ก็บ่ลงมื้อใด ผ่อนคลายแน่ก็ลงจังซี่ เพื่อนใหม่คือกัน เข้ามาก็ ซอยกดติดตามไปเด้อจ้ะป้าวันบางทีก็บ่ได้บอกเด้มันผิดกฎน่ะนะ ผิดกฎเฮาคำบอกกะ ยอดซับเฮาก็หลุดเลย เฮาเข้าไป4 5นี่จังซี่นะ ยอดซับก็หลุด เฮาบอกนะ เห็นเลยเห็นทันทีเลย แต่บ่ได้บอก กดให้นะ กดให้กดให้ บอกซับเฮาก็หลุด น่ากินมากๆพี่น้อง ต้มไปอีกจักหน่อยก่อน เปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เนาะ มันละนานเปื่อยในจังหน่อย จางพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือไป อันใดมันบ่ทันได้หลุดเฮาก็เติมอีก เป็นน้ำปลาร้าลงไปอีกให้นัวๆ วันนี้ป้าวันสิใส่ผัก ผักซีไป ผักซีผักบัวเนาะ น้ำเจ้าพระยาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วเดียวนี่ ว้าด แซ่บแท้บ่าพี่น้องเอ้ย แซ่บ กินนำกันเด้อจ้ะ คนแก่เพิ่นให้แกงผักให้มันเปื่อยแหน่จักหน่อย ป้าวันว่าสิบ่กินอันนี้ ทอดปลาทูกิน <coughs> กินมาเยอะแล้ว <coughs> โคตรแซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย ต้มไปผักให้มันเปื่อยจักหน่อย ให้มันนิ่มมันนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ผักก็นิ่มแล้ว ไปตักกันมัน โอ้ แซ่บขนาด แกงปลาแซ่บๆ นัวๆ ก็เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย กินนำป้าวันเด้อจ้ะ น้องท่านใดเข้ามาก็ซอยกดติดตามกดไลค์ ป้าวันก็ขอฝากให้พี่น้องเฮาทุกคนในโลกใบนี้ ปลอดภัยจากโควิด พอดีแกงปลาแซ่บๆนัวๆก็เรียบร้อยพี่น้อง ขอให้พี่น้องครับปลอดภัยจากโควิด มีเงินมีทองใส่เหลือเฟือ ป้าวันขอขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้แกงปลาเฮาก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่เนาะพี่น้อง เหนียวป้าวันก็ติ๊บ ใหญ่เลย ข้าวเหนียวก็ กล่องเบ้อเร่อ ขอให้พี่น้องเขาปลอดภัยจากโควิด มีเงินมีทองใส่เหลือเฟือ คิดจังไดก็ขอให้ได้ ป้าวันขอบคุณหลายๆค่ะ